ทางเดินของใจนะมีทั้งหมด7ฐาน ฐานที่1อยู่ที่ปากช่องจมูก ท่านหญิง อยู่ข้างซ้าย ท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่2อยู่ที่เพลาตา หรือตรงที่ น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะ ท่านหญิงอยู่ข้างซ้าย ท่านชายก็อยู่ข้างขวา ฐานที่3อยู่ที่กลางกลักศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่4อยู่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่5อยู่ที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่6อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับเดียวกับสะดือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2เส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่งขึงจากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองนั่น ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่6ฐานที่7นั้นนะอยู่เหนือจากฐานที่6นี้นะขึ้นมา2นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกัน และนำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา2นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าฐานที่7เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิต ทางหลุดทางพ้น จากกิเลสจากอาสวะ ก็จะต้องมาเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้นะ